สวัสดีครับ รอบนี้เราจะมาเล่น Forest Ranger ครับ สุดยอดตัวต้นเกม passive นี่ damage แรงมาก รอบที่แล้วเราเล่นสายหลบกับ ulti ใช่ไหม น่าจะ ulti นำแล้วหลบตามหรือเปล่า แต่รอบนี้เราจะเติมคิเข้าไปด้วยครับ เพราะว่า skill passive มันรัวไง ถ้าเกิดคีแล้วก็ regen ulti ก็น่าจะไวขึ้นมั้ง แล้วรอบนี้ไม่มีพิษครับ สามารถเล่นหลบสบายๆ ถ้ามีพิษจะเล่นหลบยากหน่อย แต่ก็เล่นได้นะ บางคนก็แข็ง สมบัติรีมาแล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ เลยเลือกเป็น pickaxe ครับ อย่างน้อยก็น่าจะช่วยประหยัดเงินได้ดีละมั้ง แต่ส่วนตัวผมว่าก็ยังไม่เยอะพออยู่ดีครับ ซึ่งตานี้มีคนเล่น Forest Ranger กับ Hidden Blade นะครับ เขาน่าจะเป็นสายหลบเหมือนกัน ประเมินคร่าวๆ ก็เลยไม่ได้ซื้อ skill หลบคีที่เอามาช่วยตีครับ เพราะว่าจะทำให้เขาได้หลบมากขึ้น เพราะ passive เราเขาก็หลบกระจายอยู่แล้ว เจอ Hidden Blade สายไม่อยากแพ้ครับ อยากชนะ แต่อย่างว่าครับ ตัวเรามันสุดยอดตัวต้นเกมอยู่แล้ว ขนาด skill ตามเขาเรายังชนะได้เลย ตอนนี้เรามีเงินพอซื้อ1 skill นะ ใช่ไหม85คูณ2 170ถ้าไม่ refresh อะซื้อได้2 skill แต่มันไม่มี skill ที่ต้องการครับนะตอนนั้นผมน่าจะทำอะไรสักอย่างครับ ลืม refresh เพื่อซื้อ skill เลยแล้ว Mystic Mage เล่นสาย ulti ครับ ซื้อมา1 skill เป็นโจมตีแล้วได้ mana ulti ตัวนี้ก็เป็นตัวต้นเกมที่เก่งอีกตัวหนึ่งนะ damage มันค่อนข้างคงที่เพิ่มแบบคงที่ก็คือแรงได้เวลาซื้อ skill แล้วครับ ulti กับหลบ แล้วมาพร้อมกันเลย เลือกเป็นหลบก่อนครับ แล้วก็หลบ ulti นี่คือ ถูกต้องเลย แล้วก็ซื้อต้านหลบมา ซื้อโล่นิดนึง แล้วก็ ulti ครับ อ้าว อุ้ย เกือบไปแล้ว เมื่อกี้มือลั่นนะครับ ไม่ทันมองเงิน แต่ดีนะที่ว่าหมดเวลาก่อน เลยได้เก็บดอกเบี้ย 50 เลย เจอกับออกเมดสาย ulti คิครับ ค่อนข้างอึดเลยเนี่ย เขาน่าจะซื้อเลือดไปเยอะอยู่ แล้วแพ้2ตาติดแล้วครับ นี่เหรอ สุดยอดตัวต้นเกม อยู่ในมือผิดคนอีกแล้ว เราซื้อต้านวูนครับ แล้วก็หลบ ulti แล้ว skill หลัก skill แบกของเรามาแล้วครับ ดอทฮิล แล้วก็คี ulti ที่เราวางแผนไว้ว่าจะเล่น แล้วก็เก็บภาษี 50 บาทครับ เจอกับนักดาบสาย base attack นี่เนี่ย เราหลบ ulti ไปหนึ่งทีครับ ร้องเลย หลบไปอีกทีครับ เพราะว่า ulti เขากับ ulti เรามันมาพร้อมกันไง แล้ว ulti เรามันกันได้กัน physical ได้หลายหลายฮิตอะ แล้วเขายังตีไม่ค่อยเร็วมันก็เลย พุ่งเข้ามาให้เราหลบได้ครับ ชิ้นที่2ครับ เลือกเป็นสมุดอีกแล้วครับ หวังว่ารอบนี้จะดวงดีครับ ตานี้เน้นไปที่หลบก่อน แต่จริงๆแล้วสายหลบมันแพ้สาย ulti นะ ถ้าโดน stun รัวๆมันก็หลบไม่ได้ ถ้า skill แร stun ขั้น3อะ ยังไงก็ไม่ได้หลบแน่นอนครับ มัวแต่มึนอยู่ แล้วก็ซื้อคี ultimate เพื่อให้ได้ ulti 1ดาวครับ แต่ว่าเมื่อกี้ก็เสียดายอยู่นะ น่าจะซื้อคีเลตไปแล้วออกเมดเขาเป็นสายหลบ หลบบวกวูนเหรอ เจอกับแบทแมนนะครับ ปลาอย่างเจ็บเลือดอย่างเยอะ 1,800 เนี่ย หลบ ulti ได้หนึ่งทีครับ น่าจะหลบ ulti อีกดอกหนึ่งได้นะเมื่อกี้ เห็นว่าเกตมันน่าจะเข้ามาพอดีกัน เรา ulti เขา ulti แต่เมื่อกี้แพ้เหรอ น่าจะหมดเวลาก่อนใช่ไหม แล้วเลือดเราเหลือน้อยกว่า ไปครับ ซื้อไป หลบ ulti หลบ ulti ครับ เน้นหลบเป็นหลัก แล้วก็เหลือดอกเบี้ย 50 ครับ เจอสายวูน เอ๊ะ ทำไมคนเล่นวูนกันเยอะเลยเนี่ย โอ้ คนนี้แบบฟูลวูนเลย โอ้ แต่ skill heal เขาก็เยอะอยู่เนี่ย เป็นวูน heal เหรอ อ้าว แต่ ulti เขาก็มีสายอะไรวะ ทำไมเยอะจัง ทั้งวูน ทั้ง ulti ทั้ง heal แล้วเลือกเป็นคีฮิวครับ มา combo กับ skill ของเรา แล้วก็ ulti วูน เลือกซื้อ skill เพราะว่าเสียม pickaxe ทำให้ลดเหลือ 85 ครับ ทำให้เหลือเศษ 500 อยู่ สมุดให้ skill base attack กับ dodge มา ไม่ค่อย work เลย โอ้ย กอบบินตัวนี้ค่อนข้างเดือดเลยครับ เพราะว่าเขาเล่นสาย hard mode เขากินเลือดตัวเองเพื่อเอา skill มา แต่แปลกตรงที่เขาไปกินเพื่อเอา HP นี่แหละ ถ้าเป็นพวกสายวูนสายอะไรที่มัน damage จ๋าๆอยู่นี่ น่าจะโหดอยู่นะ แบบว่าได้ Endless Thunder แบบไวๆอะไรเงี้ย แล้วซื้อคีครับได้1ดาว ผมต้องการให้มันขึ้นเป็น1ดาว เพราะว่าเผื่อเราจะ refresh เจอ skill rare ที่เป็น mage คีเอ้ยเวทคี ulti เราจะได้คีรัวๆเพราะว่า damage หลักจริงๆ เดี๋ยวตอนท้ายถ้าเล่นสาย ulti อะ damage หลักจะอยู่ที่ skill ulti แล้วซื้อเพลินเลยครับ เงินเหลืออยู่300เจอกับ Hidden Blade สายไม่ชอบแพ้ครับ เลือกเล่นเป็นสายฮิลแล้ว แต่ก็หลบได้เยอะอยู่นะ ค่าหลบเยอะกว่าเราอีก แต่ skill heal เราก็ค่อนข้างดีครับ เลือดเด้งขึ้นมาเรื่อยๆ กลายเป็นฝั่งเราชนะครับ นึกว่าจะแพ้ซะแล้ว ดู ulti กินทำ damage ไป 3,100 แล้วได้ War Time Agility ครับ รอบนี้สมุดแจกของดีมาให้ แล้วซื้อเป็น Magic Dot ก่อนครับ ถ้าซื้อ Natural Healing จะได้ Heal 1ดาว เลือกซื้อเลยครับ ยอมเสีย10บาท แล้วเพลินครับ skill มาก็ต้องซื้อเลยเพื่อเอา ulti 2ดาว แล้วขอเช็คหน่อยครับว่า ulti เราได้ ตรง skill ไหนเกรดเยอะบ้าง ดูตรงที่ ulti ดีๆครับ ขึ้นเยอะมาก แต่ของเขาขึ้นเยอะกว่าครับ จริงๆตานี้ผมน่าจะไม่รอดนะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ สายหลบมันแพ้สาย ulti ที่ stun ครบๆแล้วอะ มันจะทำอะไรไม่ได้เลย มันจะได้แค่ยืนมึนอย่างเดียว ตอนนี้เราอยู่หลังท้ายครับ สมฉายาจอมหลังท้าย โอ้แล้วเล่นเกมยากครับ ไม่เน้นยื้อแล้ว เน้นรวยไปเลย แล้วก็ตัด heal ครับ แล้ว magic คีมาแล้วแต่ไม่เอาครับ เอาเป็น crit rate เพื่อให้ charge damage เนี่ย combo กับ passive ครับ แล้วเช็คดูมีคนสายตีไหมไม่มีก็เลยไม่ได้ซื้อดาบแตกครับ แล้วก็ซื้อ crit rate มา สาย heal นี่ไม่ได้เล่นครับ อ้าว แต่ซื้อเฉยครับ แล้วก็ ulti วูน HP Steal ครับ เริ่มท้ายเกมแล้ว แล้วก็ซื้อคี ซื้อหลบวูนทันครับ ได้วูนขึ้นมาเป็น1ดาว โอ้แล้วคนนี้ skill หลบแบบแน่นๆเลย แล้ว skill ต้าน ulti ของเราก็ยังไม่มีเลยนะ ถ้าวนกลับมาเจอ นักเวทอีกรอบหนึ่งน่าจะร่วง แล้ว สมุดแจก dodge boost มาครับ แจ๋วเลยนะ แล้วก็ HP คิครับ เอามาเพิ่ม damage ให้ passive แล้วก็เริ่มเป็นต้าน ulti ละ เมื่อตีคิจะได้โล่ครับ ขั้น4แล้ว ก็ ค่อนข้างถึกนะ เหลืออีก100ครับ ตัดสินใจ ลำบากอยู่ว่า จะเอาวูนคิดีหรือว่าต้านวูน แต่ต้านวูนก็ดีนะ คนดูท่าแล้วคนเล่นวูนกันเยอะ เลือกเป็นเก็บเงิน10บาท เจอสาย HP ครับ แต่ Attack ก็มี skill rare แล้ว โอ้คนนี้ damage เขาค่อนข้างหลากหลายเลยครับ หวานเจี๊ยบเลยสำหรับสายหลบอย่างเรา หลบรัวๆเลยอะ ตอนนี้ไม่มีใครเอา Mystic Mage ลงแล้วครับ ตอนนี้เงินไม่มีเลยครับ เพราะว่าเรา เอาเงินอนาคตมาใช้ โห แล้วเขาจะ ulti 4ดาวแล้ว เลือกเป็นตัดฮิวครับ มองไม่ออกเลยครับว่าจะชนะ Mystic Mage ยังไงครับตอนนี้ แล้วก็ดูท่าจะไม่มีใครชนะไหวด้วยครับ หรือว่าเกมนี้จะจบที่2หรือเปล่า แล้วเจอกับแบทแมนสาย ulti ครับ แต่เราฮิวแรงครับ เรียบร้อย ฮิวแรงแล้วก็คีได้โล่เยอะด้วยโล่เราได้มา700เนี่ย แล้วก็ล่วงไปแล้ว2คนครับ เงินเราก็ยังจนเหมือนเดิม แล้ว skill หลบมาแล้วครับ ขึ้นเป็น3ดาว แล้วก็เดี๋ยวซื้อ ulti ขึ้นเป็นอีก3ดาว ที่ผมสงสัยว่าที่ผมเลือกซื้อ Medical Explosion เพราะว่าจากที่ดูแล้วไม่น่าจะมีใครเล่นสายหลบจ๋าๆเลย ก็เลยคิดว่าไม่ต้องกลัว skill หลบก็ได้ครับ ตอนนี้กลัว skill stun อย่างเดียวเลยครับ คนนี้เป็นวูนคิเหรอ อ๋อแต่เขาก็มีพวกเพิ่ม ulti อยู่นะ น่าจะเป็นสาย ulti วูนคิประมาณนี้ แล้วก็มีโล่ด้วยเหรอ Shield Strike ด้วย ค่อนข้างหลากหลายเลยนะ skill เขาอะเลือกซื้อ ulti ครับ แล้วโอ้โห Perfect Rebound มาอย่างไวครับ แต่ว่า skill หลักๆ หลบเวทกับเพิ่มค่าหลบยังไม่เยอะครับ ได้ Healing Dot มาแบก HP ไว้ครับ ทำให้เราไม่ค่อยแพ้ถ้ามันฮิวถี่นัก Therapy Ray ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ แล้ววนกลับมาเจอ Mystic Mage ครับ โอ้โห แต่ว่า เอ๊ะ เหมือนเขามี ไม่มี stun เหรอ ถ้าเขาไม่มี stun นี่ผมสบายนะ ผมสู้ได้นะ ผมฮิวทันหลบทันอยู่นะอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับ รอดไปได้1 turn นี่ผมยังหลบเขาไม่ค่อยได้ หลบได้แต่โจมตีธรรมดา อาศัยว่า Healing Dot คอยช่วยเติมเลือดให้อย่างไวครับ นี่แหละสาย ulti สาย ulti ที่ไม่มี stun ก็ไม่มีอะไรครับ ยิ่งคนเล่น ulti กันเยอะด้วยเนี่ยเรามาแย่ง skill กันอะ เลือก lifesteal ครับ จะได้เงินเหลือเศษเงินประมาณขึ้นมาเป็น205ถ้ามาเลือก skill อื่นที่มีอยู่แล้วมันจะเหลือแค่180กว่า190มั้งใช่ไหม แล้วคนนี้มี skill heal สีทองละ โดนเรา rebound รัวๆครับ แล้ว skill heal เราอย่างแรง หลบเยอะก็ heal เยอะครับ แต่ damage เราสูงสุดก็เป็น ulti ของเราอยู่ดี นี่ ให้ดู Healing Dot นี่อย่างเยอะเลย แล้วคีพอก่อนครับ เลือกเป็นสาย ulti กับหลบครับ คี boost มา ulti heal ครับ ตัวนี้ก็ถ้าอัพเต็มๆก็ช่วยแบกเหมือนกันครับ แล้วก็ ulti ได้โล่ครับ อย่างแข็งทั้งคีก็ได้โล่ ulti ก็ได้โล่ครับ แล้วเลือกเป็น skill rare นี่จะเลือก เป็นตัด heal ครับ แล้วก็ HP ต้องการอีก1เพื่อขึ้น1ดาว แล้วก็เลือก heal ให้มัน เดี๋ยวจะทำขึ้นเป็น3ดาวหรือเปล่าครับ วนกลับมาเจอนักดาบสาย HP ครับ บิวค่อนข้างแปลกแต่มายืนได้อยู่ครับ damage เขาก็ค่อนข้างหลากหลายเลยครับ หวานเจี๊ยบเลยงานนี้ แล้วสมุดทำเรื่องครับ สุ่ม skill อีหลบมาให้ครับ ไม่ค่อยอยากจะได้แต่มาก็เอาครับ แล้วก็เลือกเป็น HP Charge สายโล่ครับ น่าจะเลือกเก็บเงิน 300 ครับ เพื่อเอาดอกเบี้ย แล้ว Mystic Mage เจอกับตัวปลอมของเราครับ โอ้ยแล้วเขา damage แรงแล้วฝั่ง ดูคเนี่ย แต่ว่าโดนเรา rebound กลับไป 2,000 โอ้ แล้ว Mystic Mage แพ้เราครับ แพ้ตัวปลอมของเรา ผมนี่รีบไปดูเลยว่าแพ้ได้ไงครับ แล้วเลือกเป็น War Time Rampage ครับ กะว่า จบกันด้วย 5 วิแรกอย่างไวๆ แล้วก็ดูด เลือดสักหน่อย จริงๆ ตัดหลบนี่ไม่จำเป็นต้องซื้อแล้วก็ได้นะ ก็เลือกเป็น Dodge Boon ครับ แล้วก็ ต้าน ulti ครับ ให้ฟอส Mystic Mage นี่ ใช้ ulti ไม่ถี่เกินไปครับ พอเราเริ่มซื้อ War Time Rampage แล้วอะเราก็เลยอยากจะได้ P Battle Wound เพื่อมาจบเกมภายใน 5 วิแรก 5 วิแรกให้ได้ครับ แล้วเราเจอ กับตัวปลอมของ Mystic Mage ครับ โอ้โห damage เราถี่มาก หลักๆเลยคือเขาไม่มี stun นะครับ stun เขายังไม่เต็ม เราเลยสู้เขาได้ ถ้า stun เขาเต็ม ผมว่าเราน่าจะจบที่2น่าจะแพ้ ดีไม่ดีอาจจะจบที่3ด้วย อาจจะแตกก่อน เช็คดูว่าคนที่2เขาเล่นหลบเยอะไหม แต่เมื่อกี้ดูแล้วน่าจะไม่หลบเยอะเท่าไหร่ก็เลยซื้อ เพิ่มตีเร็วมาครับ แล้วเดี๋ยวจะตัดฮิว ขั้นสุดท้าย แล้วก็เราก็จะได้3ดาวด้วย ถ้า Mystic Mage รอบนี้แพ้ตัวปลอมเราเขาจะแพ้ทันทีครับ ส่วนคนนี้เล่นเป็นสายอะไรเนี่ย skill เขาหลากหลายอะ บอกไม่ถูกครับ โอ้แต่เขาชนะเราครับ damage หลักอยู่ที่ปาโลอ้าวแล้ว Mystic Mage แพ้เราไปแล้วครับ นั่นแหละไม่มี stun ก็แพ้ ตัด heal ไปครับ แล้วก็เพิ่ม ulti แล้วผม อย่างที่บอกครับ สาย ulti ที่ไม่มี stun ไม่ใช่สาย ulti ที่แท้จริงครับ แล้วก็เมื่อกี้เขาเหมือนจะเน้นไปทางโล่มากหรือเปล่า ก็เลยตัดโล่สักเล็กน้อยครับ เรายังสามารถแพ้ได้อีกหนึ่งตาครับ เลือดยังพอมีอยู่ แล้วสมุดแจก <laughs> หลบคีมาให้สองสาม skill เนี่ย ดวงไม่ค่อยดีเลยครับ ไม่ได้ skill ที่ไม่อยากได้ที่สุดมา แล้ว damage เขาค่อนข้างเยอะเลยครับ เรียบร้อย เขายังไม่มีโล่ทองใช่ไหม เนี่ยพอเราตัดโล่เขาไปเยอะแล้ว damage จากโล่เขาก็เริ่มน้อยลง โอ้ดีทั้งคู่ครับ ทั้ง dodge boost แล้วก็ dodge ulti ครับ แล้ว skill คี ทองมา แต่ว่า นี่มันอาจจะเป็นตาสุดท้ายของเขาหรือเปล่า แต่เราแพ้ได้หนึ่งตาครับ สามารถเก็บเงินไว้ซื้อตาหน้าได้ แต่หลบก็ต้องการอีก4 skill ครับเพื่อขึ้นเป็น4ดาว ตอนนี้หวังว่าแค่จะ rebound ให้ได้เยอะๆครับ ซัดกันรัวเร็วรัวมากครับ เรียบร้อย เหตุการณ์มันผ่านไปเร็วมากครับ มันมาก rebound กับ Medical Explosion Medical Explosion ยังขั้น1เองนะเนี่ย damage ยังขนาดนี้